สุดอุกอาจ ชายบุกเดี่ยวชักปืนปล้นธ.ก.ส.บางบอนได้เงินไป 500,000 บาท เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน เวลาประมาณ 15 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.บางขุนเทียน ได้รับแจ้งเหตุคนร้าย ใช้อาวุธปืนบุกชิงทรัพย์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ หรือธ.ก.ส.สาขาบางบอน ซอยเอกชัย 86 แขวงคลองบางพลาน เขตบางบอน กรุงเทพ เบื้องต้น เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในธนาคาร ปรากฏภาพคนร้ายเป็นชายหนึ่งราย แต่งกายสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเทา กางเกงขายาว สวมหน้ากากอนามัย เปิดประตูเข้ามาภายในธนาคาร ก่อนจะหยิบอาวุธปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายข้าง เพื่อขู่พนักงาน จากนั้นคนร้ายได้กระโดดข้ามเคาน์เตอร์ธนาคารมา ก่อนจะหยิบเงินสดในลิ้นชักจำนวนประมาณ 500,000 บาท ใส่ถุงพลาสติก และหลบหนีออกไปโดยใช้เส้นทางเอกชัยขาออก ซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบพาหนะที่คนร้ายใช้ในการหลบหนี